D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ เรียกได้ว่านะคะเมื่อกี้เราทำโพลกันไปนะคะในจำนวนของคุณผู้ฟังที่ฝ่าฟันระบบส่งมาหาเราได้เพราะว่าเรารู้เลยว่าทำไมข้อความใช้ไม่ได้นะพี่กงนะเพราะว่ามันมีข้อความบางอันที่มันจะไม่มา
ครับ
นะคะแต่สิ่งที่เราได้คือคุณผู้ฟังช่วง อี เอฟ เอ็ม ของอ้อมอะนะ
ครับ
ที่เราถามว่าถ้าเราเคยใส่เสื้อนี้ได้อย่างสบาย
อืม
แล้ววันหนึ่งมันก็เฮ้ยครับว่า เราจะโทษอะไรข้อที่หนึ่ง
อืม
เราอ้วนขึ้นแหละพี่กวง
อือฮึอืม
สอง เสื้อนี่ซักแล้วมันหดว่ะ
อืม
น่าจะเป็นน้ำยา
อืม
ไม่ก็เครื่องมันปั่นไม่ดี
อืม
อันที่สามเสื้อสมัยนี้เดี๋ยวนี้มันตัวเล็กผ้ามันไม่ดีพี่กวง
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่แบบ น่ารักนะคะ เราอ้วนขึ้นเป็นคนแบบพี่กวงพี่อันเป็นแบบไหน
อืม อืม
โทษตัวเองหรือโทษสิ่งอื่น โทษตัวเองอ่ะเอาก็เอาไป
อืม
ตัดมาที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสื้อมันหดเราไม่ผิด
อืม
แล้วก็มีบางคนเล็กน้อยที่ไม่ได้ตอบตรงในนี้ไปโทษพวกหมูกระทะ ไปโทษชีวิตข้างนอก
<chuckles> อืม
ไม่โทษตัวเองคือถ้าเราจัดกันก็คือ คนเราโทษตัวเองครึ่งหนึ่ง
อืม
โทษคนอื่นอีกครึ่งหนึ่ง
อืม
เพราะเราจะโทษทำไมตัวเองอะ ถูกป่ะพี่กวง
ใช่ เราต้องลองโทษคนอื่นดูก่อน
ถูกถ้าเราไม่ลองโทษคนอื่นแล้วคนอื่นเขาจะได้ทำอะไรวันๆ
นั่นน่ะสิ
เออเขาก็ขาดชีวิตเขาก็ไม่สนุกดิ
อืม
ถูกป่ะ
ครับ
เหมือนเราเดินถนนนะเราเดินเจอคนเดินเป็นหน้ากระดาน คนที่เดินหน้ากระดานก็ต้องโทษคนที่เดินคนเดียว
อืม
ว่าเดินมาคนเดียวจะไปเอาที่อะไรเยอะ
อืม รีบเหรอ รีบทำไมไม่มาเมื่อวานนี้ล่ะ
เออเนี่ยแหละ
เออ <chuckles>
บ้าบอไม่ใช่อย่างนั้นคนเราบางครั้งมันก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเองจริงๆนะคะหลายๆครั้งเรามักจะชี้นิ้วไปที่คนอื่นซะส่วนใหญ่จนลืมไปว่าบางทีเริ่มต้น
อืม
ต่อให้มันมีคนอื่นมีส่วนทำให้เราผิดนั่นแหละหรือมีส่วนทำให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้แต่เราอนุญาตหรือเปล่าจะอนุญาตด้วยอารมณ์สติหรืออะไรก็ตามพูดถึงเรื่องเสื้อหดมันมีหลักการนะคะคุณผู้ฟังทำไมเสื้อถึงหด
อืม
เขาบอกว่าการซักเสื้อเนี่ย ซักแล้วมันหดมันเกิดจากเส้นใยผ้า โดยเฉพาะผ้าฝ้าย
อือฮึ
หรือคัตตอน มันคลายตัวจากการถูกดึงยืดระหว่างผลิตแล้วมันหดตัวกลับเมื่อเจอความร้อน
อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนหรือว่าเครื่องอบเห็นไหม
อืม อืม อืม
ซี พอเราอบ
อืม
แรงบิดจากการปั่นอย่างนี้
อืม
หรือการตากแดดจัดทำให้เส้นใยเนี่ยมันเบียดกันแน่นขึ้นโดยมักเกิดจากผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผ้าที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการป้องกันการหด
อานั่นเอง
เห็นป่ะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าเราก็โทษขิงโทษข่าโทษไปเรื่อย
อืม ครับ
มันมีหลักการและสาเหตุคืออะไรความร้อนสูง
อืม
ถ้าคุณซักน้ำร้อนเกินสี่สิบองศาเนี่ย
อืม
หรืออบผ้าในอุณหภูมิสูง
อืม
มันยิ่งหดง่าย
อืม
หรือถ้าคุณปั่นปัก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 แรงบิดสูง
อืม
เครื่องซักผ้าปั่นแรงมันก็ยิ่งบิดเสียรูปไง
อืม ใช่
ไปพวกบิดปั่นพันสองอ่ะ
อืม จริง
และนี่ตัวตึงเลย
เออ ก็มันแห้งเร็วอะเนาะ
ใช่นี่ตัวปัดแรงเลย
อืมอืม
สั่นนึกว่าเจ้าเข้า
จริง
บางทีก็เครียดบางทีตอนแล้วตอนไปปั่นที่ญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
ครั้งแรกๆแผ่นดินไหวป่าวะ
มันแรงมากเลยนะครับ <chuckles>
เออมันแรงมากอ่ะเอ้ยแผ่นดินไหวป่ะอ๋อไม่ใช่เราเครื่องซักผ้าเพราะเราปั่นพันสองอ่ะพี่ก้วงแต่เราซักน้ำเย็นเราซักสามสิบ
อืม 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 ๆ อืม
แต่ตอนปั่นเราปั่นสุดใจ
อืม
และการตากแดดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าวิธีป้องกันมีไหมซักด้วยน้ำเย็นนั่นแหละก็คือเขาอะไรที่มันเป็นข้อจำกัดก็ทำให้มันตรงข้ามไง
อืม ถูกครับ
หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องอบผ้าหรือใช้โหมดลมเย็น
อืม อา
แต่เป็นคนลมเสียค่ะ
พอโดนลมร้อนแล้วผ้ามันหอมดีอะเนาะ
อ่าใช่ลมแต่ว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อน
อื อืม
คนปั่นน่ะอารมณ์ร้อน
<chuckles>
แต่ลมที่ใช้ปั่นน่ะมันเย็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม ครับ
กลับด้านเสื้อก่อนซัก
อืม
และตากในที่ร่มมีลมโกรกตอนนี้
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็อยากตากในที่ร่มอยู่แล้วเพราะว่าไม่อยากให้มันโดนฝุ่น
ใช่ ใช่
แล้วก็ใช้โหมดซักแบบถนอมผ้าหรือซักมือ
<chuckles>
ซักมือไม่ไหวไหมคะ
ไม่ ก็ต้องดูเป็นบางตัวที่มันต้องการดูแลเป็นพิเศษ ก็อาจจะซักมือเอา หรือไม่ก็ส่ง
ไม่ก็มือคนอื่น
อืม ใช่
มือตัวเองถ้าไม่รอดก็ใช้มือคนอื่นนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราค่อยๆจัดการกับมันไปบางทีปัญหามันอยู่ที่เรา
อืม
ไม่ได้อยู่ที่ใคร
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และบัส สยบหมาแมวกินหญ้าขนสวย ตัวแน่น ยืนหนึ่ง ต้องบัส
อังคารคลุมโปงอย่าลืมนะคะเรา X กับ The Ghost Radio นะคะกับคุณเจและสาวแอนอังคารหน้าเราจะเจอกันพร้อมๆกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวบัสคัดสรรด้วยใจให้ด้วยรักอาหารสัตว์เลี้ยงที่คนรักหมาแมวเลือกใช้เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่บัสค่ะ
อังคารคลุมโปง X